ดูดวงฟรีมีทุกวัน คำทำนายดวงชะตาโดยละเอียดสำหรับผู้ที่เกิดวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม โดยอ้างอิงจากศาสตร์ผสมผสาน ได้แก่ โหราศาสตร์ตะวันตก ราศี เลขศาสตร์วันเกิด และพลังจิตจักรวาล เพื่อความแม่นยำและน่าเชื่อถือยิ่งขึ้น ผู้ที่เกิดวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม ราศีประจำวันเกิด ราศีเมถุน ธาตุ ลม มีความคิดไว ปรับตัวเก่ง ดาวประจำตัว ดาวพุธ แทนพลังแห่งปัญญา ความว่องไว และการเจรจา เลขวันเกิด ยี่สิบเก้า เท่ากับสองบวกเก้า เท่ากับ สิบเอ็ด พลังเลข สิบเอ็ด คือเลขพลังจิตสูง มีลางสังหรณ์ดี เป็นนักคิด นักจินตนาการ มีพลังงานทางจิตเหนือคนทั่วไป ด้านความรัก คนโสด ช่วงนี้มีเกณฑ์ได้เจอคนที่ถูกใจแต่ยังไม่ใช่ ต้องใช้เวลาในการศึกษานิสัย ใครที่คุยคุยอยู่จะชัดเจนขึ้นในช่วงปลายปี คนมีคู่ ความสัมพันธ์ดีขึ้น ถ้าเคยมีปัญหาจะกลับมาปรองดองกันอีกครั้ง โดยเฉพาะหากเปิดใจพูดกันด้วยความเข้าใจ ดัง เคล็ดลับ ปีนี้ควรระวังคำพูด อย่าใช้อารมณ์ เพราะคำพูดของคุณมีพลังมาก อาจบาดลึกคนฟัง สีเสริมรัก สีฟ้าอ่อน หรือสีขาวควันบุหรี่ ด้านการเงิน ปีนี้เป็นปีที่พอมีพอกิน แต่ต้องวางแผน การเงินอยู่ในเกณฑ์ดีหากรู้จักใช้จ่าย มีโชคด้านงานเสริมออนไลน์ หรือเกี่ยวกับการติดต่อเจรจา การขาย มีเกณฑ์ได้เงินก้อนจากเพศหญิง หรือผู้ใหญ่ที่อุปถัมภ์ ดัง คำเตือน อย่าให้ใครยืมเงินง่ายๆ โดยเฉพาะญาติพี่น้องใกล้ตัว เสริมโชคการเงิน ทำบุญเกี่ยวกับน้ำ เช่น บริจาคค่าน้ำดื่ม น้ำใช้ หรือร่วมสร้างห้องน้ำวัด ด้านการงาน ปีนี้เหมาะกับการขยับขยาย หรือเปลี่ยนงานที่ดีกว่าเดิม หากทำงานที่เกี่ยวกับการเขียน การพูด การขาย สื่อสารการตลาด หรือสื่อออนไลน์ จะรุ่ง มีเกณฑ์ได้เลื่อนตำแหน่ง หรือได้รับมอบหมายโปรเจกต์ใหญ่ ดัง ข้อควรระวัง ความเครียดจากความรับผิดชอบ และความคาดหวังจากคนรอบข้าง เสริมงาน ทำบุญกับครูบาอาจารย์ หรือสวดพาหุงมหากาก่อนเริ่มงานใหญ่ ด้านโชคลาภ ปีนี้มีโชคเป็นช่วงๆ โดยเฉพาะเดือนมิถุนายน กันยายน และธันวาคม ได้โชคจากการเดินทาง ของเก่า พระเครื่อง เลขที่โดดเด่นในดวง เก้า สอง หนึ่ง มีโชคจากเพศหญิง หรือผู้หญิงสูงวัยให้ลาภ ดัง เวลาเสริมโชค วันจันทร์และวันพฤหัสบดีช่วงเช้า ของมงคล พระแก้วมรกตจำลอง หรือพระพุทธรูปปางสมาธิขนาดเล็กพกติดตัว โชคร้ายและสิ่งที่ต้องระวัง ระวังเรื่องคำพูดกลับกลอก ไม่ตรงเวลาจะทำให้เสียเครดิต อย่าตัดสินใจด้วยอารมณ์ในเรื่องการลงทุน สุขภาพ ให้ระวังอาการไมเกรน นอนไม่หลับ ความเครียดสะสม วิธีแก้เคล็ด สวดมนต์ก่อนนอนด้วยบทสวดนี้ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ สวดวันละสามจบ ทำบุญด้วยแสงสว่าง เช่น ถวายหลอดไฟ เทียน หรือเติมน้ำมันตะเกียง ปล่อยปลา เก้า ตัว หรือ สิบเอ็ด ตัวที่วัดใกล้น้ำ เพื่อเปิดดวง คาถาเสริมดวงประจำคนเกิด ยี่สิบเก้า พฤษภาคม บทสวด คาถามหาลาภ พลังจิต นะโมพุทธายะ พุทธังมะอะอุ ธัมมังมะอะอุ สังฆังมะอะอุ โชคะลาพังพวันตุเม สวดวันละ เก้า จบ หลังตื่นนอนหรือก่อนออกจากบ้าน พุทธคุณ เรียกโชค เสริมการเงิน เปิดดวงเมตตา และพลังแห่งจิตให้ดึงดูดสิ่งดีๆ